แนนยังไม่รู้นะ แนน คือผมแอบสั่งของมาจะเซอร์ไพรส์แนนเป็นของขวัญปัจฉิมนะครับทุกคน เป็นอะไรเอ่ย ว้าวว้าว ว้าวโอ้โห ไม่ใช่อะไรหรอกมากมายนะครับทุกคนก็เป็นแค่ดอกไม้นี่ดอกไม้นะ ดอกไม้เล็กๆน้อยๆนะครับไม่น่าจะเหี่ยวหรอกมั้งเพราะว่ามันเป็นแห้งๆอยู่ แล้วก็จะเป็นนี่ของแบบมีมูลค่าโอ้โห อยากได้บ้างอะอยากได้บ้างอะนี่ไง พวงมาลัยของขวัญเรียนจบของแนนนะครับทุกคนเอาจริงมันก็ไม่ได้แบบราคาแพงราคาสูงอะไรมากมายหรอกครับทุกคนคือเราอยากมอบให้จากใจไงเห็นแฟนเรียนจบทั้งทีนะครับทุกคนก็อยากมีอะไรให้สักหน่อยผมต้องแอบเอาซ่อนไว้ก่อนเพราะว่าแนนกลับมามันจะเห็นแต่พรุ่งนี้ไปรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงไปรอเซอร์ไพรส์แนนที่มหาวิทยาลัยกันดู
เอามื้อนี้ได้ไปส่งแฟนครับแฟนเรียนจบเนาะมื้อนี้เนาะ
เป็นมหาลัยสุดท้ายนะคะ ปัจฉิมนิเทศของมหาลัยกันเด้อ
บอกไป
บอกทุกคน
โอ้คนใส่ไทยไว้ซื้ออะไรไปลง
ลงอยู่ดีแหละ
อุ้ย
ถ้าถ่ายอะไรก็เอาไปลงหมด
ไปแล้วครับผมไปแล้วมาส่งแล้ว ผมก็ต้องกลับไปอาบน้ำแต่งตัวไว้ก่อนนะครับเตรียมตัว standby เพื่อจะมาเซอร์ไพรส์แนนวันนี้เอาละครับทุกคนก็ได้เวลาที่จะไปหาแนนที่มหาวิทยาลัยแล้วนะครับผมซึ่งผมก็เตรียมของไว้ข้างหลังรถแบบนี้เลย นี่เอาไว้แบบนี้เลยนะครับก็เป็นวันปัจฉิมของนักศึกษาที่จะเรียนจบนะครับทุกคนก็ไม่ได้แบบมีพิธีอะไรมากมายแนนบอกนะตอนนี้กำลังเสร็จพิธีแล้วกำลังจะให้ผมไปรับไม่ได้แบบใส่ชุดปริญญาอะไรออกมานะเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะรับจริงตอนนี้เขากำลังถ่ายรูปรวมกันนะครับนี่ผมมาถึงที่สนามแล้วมาครับทุกคนแนนยังไม่รู้นะนี่
โอ้ my god
เราจะไปเซอร์ไพรส์แนนพร้อมกันเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาของให้แนนก่อน
อ่ะฮะ อ่ะตอนนี้แนนกำลังเพิ่งจะถ่ายรูปกับเพื่อนเสร็จนะคะ
ก็ของขวัญคนเรียนจบอะครับ
ครับ
ไปไปมันหนีแนนนี่ แนน แนนอยู่ไหน
น่ารัก
นี่เดี๋ยวคล้องพวงมาลัยให้ก่อนมันนี่
เอาเขามาเนี่ย
โอ้
อันนี้ดอกไม้นะครับผมสำหรับคนเรียนจบนะครับ
โห
อันนี้จะเป็น มงกุฎละมั้ง ใส่มงกุฎก่อน
อ่ะมองลงเด้อเรียนจบทุกคนแต่ว่ามองลงคนเดียว
อันนี้ใส่เดี๋ยววะ
ไม่รู้
นี่ดอกไม้นะครับ
อันนี้ จ้า
อันนี้พวงมาลัยนะครับ
วันที่โชคชะตาจังบาทเนี่ย
ตามงบด้วยดิตามงบ
3 4
วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา
เอาวางลงดิ
วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงแล้ว
เก่งมาก
อยากฟังความรู้สึกจากแนนนะครับที่ได้ของขวัญแบบนี้
เอา
อ่า
ได้คนเดียวด้วยนะ เอาให้แนนพูดความรู้สึกสักหน่อย
ก็รู้สึกตกใจก่อนแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบว่าเห็นถึงความสำคัญมันเป็นแค่วันปัจฉิมวันธรรมดาเฉยๆวันจบแหละพอได้แบบนี้ก็แบบมันก็ดีใจถึงแม้แบบเงินมันก็จักบาทละเนี่ยก็บ่ได้นับดอกแต่ก็ดีใจไปก่อน
จังไหนที่ได้รางวัลเนาะใหม่เนาะ
ไม่มันเป็นมหาลัยเราจะ เวอร์วังไม่ได้ไง
โอเคครับโอ้ชอบไหมครับผม
เจ้า
โอ้ยเขินด้วยคนหลายมือ โอ้มือนี่คือสิมีคนเลี้ยงเขาแต่เนาะมือนี่ฮะ
แกใส่ได้บ่นี่ แกใส่ได้บ่
สีกล้าแกอยู่บ่ดาวก่อน
บ่กล้าแกะเมื่อกี้เพื่อนอยู่เยอะก็เลยไม่กล้าพูดมากแต่บอกว่าแนนดีใจแนนชอบไปดูคนที่เขาได้อันนี้แหละแล้วแนนก็ได้จริงด้วย
ทุกคนอาจจะดูแปลกๆทำไมไม่ได้ใส่เสื้อรับปริญญา
มันเป็นแค่วันจบของมหาลัยเฉยๆมันไม่ใช่วันรับปริญญา
มันรับปริญญาก็ต้องรออีกประมาณปี2ปีอาจจะไม่รับก็ได้
เพราะว่าแนนจะแกะเงินมาซื้อหมดเลยซื้อขนมซื้อเค้กแล้วก็เอามากิน
เดี๋ยว ซื้อเหมือนพูดถ้ารับปริญญารอบหน้าผมก็ต้องรออย่างเดียวแล้วอยากมีคนแบบให้ของบ้างนะครับ
กูบ่มีเงินดอก กูขอเงินมึงแน่ ขอเงินผัว มาซื้อ พวงมาลัยเงินให้ผัวเอง
<laughs>